สวัสดีครับ ร้าน อี วี Car Shop วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้า หูลาก ของ Jaecoo หก หรือ J หก T ก็ได้ หรือจะเป็น V ยี่สิบสาม ก็ได้ ตัวนี้เราเป็นชุด combo package ในหนึ่ง หนึ่งชุด จะมีทั้งแบบ สอง ชิ้นและ หนึ่ง ชิ้น สาม ชิ้นก็ได้ ในหนึ่งชุดก็จะมีตัวหูลาก แล้วก็แกน แกนเหล็ก แล้วก็พลาสติก ที่จะติดไปให้นะครับ เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง อันดับแรกเราต้องถอดพลาสติก แกะพลาสติกออกมา นี่ครับ งัดข้างล่าง ออกมาปึ๊บ เราก็เอาตัวเหล็ก ตัวนี้เหล็กตรงตรงรุ่นครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไร แล้วก็เป็นแบบสั้น ตัวที่ติดมากับรถมันจะเป็นแบบรุ่นที่เป็นแบบยาว ไอ้ตัวนั้นก็จะยาวไปนิดนึง แนะนำให้เปลี่ยนทั้ง ทั้งสามชิ้นนะครับ นี่ครับ พอเราได้ตำแหน่ง เราจะทำการวัดจุดที่เราจะต้องเจาะ ก็คือกึ่งกลางของตัวเหล็ก มาหาด้านขอบ ขอบฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด แล้วก็วัดกึ่งกลาง ตัวนี้กึ่งกลางมาหาขอบเหล็กได้สามเซน เราก็จดไว้ก่อน แล้วก็จากบนมาหากึ่งกลาง จากบนมาหากึ่งกลางก็สามเซนครึ่ง พอเราได้ตำแหน่งในการเจาะแล้ว เราก็ถอดหูลากออกมาก่อน ทีนี้ในคำสั่งซื้อของทางร้านจะไม่เจาะรูพลาสติกไปให้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้ ให้ทางร้านเจาะรูให้ก็สามารถบอกทางร้านได้ เพราะว่าบางครั้งต้องการเอาไปเป็นสเปรย์ หยอรูเจาะ เจาะไปมันก็จะทะลุ อันนี้เป็นตัวเดิมติดกับรถ ส่วนตัวที่แถมไปก็เบิกศูนย์แท้ครับ เราติดไปก็ให้ในชุดเลย ทีนี้เราก็มาวัดเจาะรู แล้วก็มาร์กตำแหน่งดังที่เราวัดเมื่อกี้นี่เลย ก็คือมาร์กมาสามเซน จากนี่มาสามเซน อะไร จากบนมาสามเซนครึ่ง นี่ เราใช้ดอกสเต็ปดิว ถ้าใครมีสว่านก็ ดีไปครับ ถ้าไม่มีสว่านก็ หาร้านช่าง หรือไม่ก็ให้ทางร้านเจาะรูไปให้ นี่ครับ เจาะเข้าไปเลย พอตรงตำแหน่งก็เจาะเข้าไปเลย ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ตัวสเก็นไป นี่ก็เรียกเป็นสเก็นครับ ไทยก็เรียกเป็นหูลากเนาะ แล้วก็ถอด ห่วงออก แล้วก็ใส่ยางไป นี่ครับ นี่ นี่ครับง่ายๆครับแค่นี้ นี่ครับตัว ตัวรุ่น รุ่นหูสเกนเราจะชิดกับตัวรถครับ จะไม่ห่างตัวรถมาก ไม่เหมือนตัวเดิมที่ติดมากับรถ ที่ติดมากับรถมันจะยื่นออกตัวรถเยอะ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดู ด้านหน้านี่ตัวเดิมที่ติดมากับรถจะยื่นออกมาเยอะ แต่ตัวใหม่ที่เราสั่งไป จะเป็นแบบสั้น เราก็มา ติดอีก หนึ่งอัน การติดตั้งเหมือนกันครับ ก็ แกะออกมาแล้วก็ใส่ หูเหล็กเข้าไปวัด ระยะก่อน ครับแล้วก็ลองใส่ดู ขันไปสุดครับมันจะชิด จะชิดพอดี ทีนี้เราก็ ใส่หูสเก็นเราตัวนี้ใช้งานได้จริง ตัวนี้ใช้งานได้จริงครับ แข็งแรงใหญ่ ดูมือครับ มีขนาดใหญ่ หนักประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองกิโล ครับ สามารถติดตั้งเองได้ครับง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ แล้วแต่เราครับว่าเราจะเอาแกน แกนเหล็กไปไว้ฝั่งไหน นี่ เรา ถ้าเรา นี่
ประกอบง่าย
นี่ครับ รุ่นนี้ชิดกับตัวรถเลย ครับ ตำแหน่งชิดกับตัวรถเลยครับ นี่ชิดกับตัวรถเลย นะครับ นี่ครับ มันก็จะ เพิ่มมิติ ของตัวรถมากขึ้น รถก็จะดูเหมือน เหมือนลุยมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้จริง สามารถลากได้แน่นอน นี่ครับ ตำแหน่งด้านหน้าเหมือนกันครับ การเจาะการอะไรเหมือนกันเลย หรือลูกค้าต้องการให้ทางร้านเจาะให้ก็สามารถส่งข้อความบอกทางร้านได้ ที่ แอป ที่ลูกค้าสั่งซื้อ ก็สามารถบอกทางร้านให้ทางร้านเจาะให้ได้ ตัวนี้ด้านหน้าที่เป็นหูเดิม เราก็จะเปลี่ยนเป็น อ่า หูใหม่ เพื่อที่จะให้มันชิดกับตัวรถ เพิ่มความสวยงามมากขึ้น ครับผม